กับหนังเรื่องพี่มากพระโขนง
กลับไปโดนผีหลอกตายเลยเฮ้ยเดี๋ยวอะไรมึงว่าไงนะ
จบแล้วหนังเรื่องพี่มาก
แล้วจบยังไงอะไม่น่ารู้ลูกลูกล้วงมะนาวคว้า
ไม่มีลุงเพื่อเจอเลย เมื่อกี้นี่พระเอกชื่อ
มาก
มีพี่น้อง
16 คน
แล้วไปหาเมียที่
พระขนง
จบแล้วครับเรื่องพี่มากพระโขนง
จบง่ายอย่างนี้เลยนะเราอะ
เชิญพบหนังเรื่องต่อไปดีกว่า
เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้หนู เรื่องแรกไม่เคลียร์แล้วเราอะเรื่องสองมาอีกแล้ว
มาแล้วครับ ผมว่าลุงชอบแนว
อ้าวจับมาเลย
พระเอกหน้าตาหล่อๆจากญี่ปุ่น
อ้าว
เชิญพบกับครูกัน
นัดเดทนัดเดทโอ้ยนัดเดทมาแล้ว หน้าคุ้นนะเราอะ
อ้าวคุ้นๆนี่
ฮะ พระเอกเหรอ
จ่ายจ้า
ชื่ออะไรอะ
โอโบเลีย
สำเนียงแปลกๆนี่เราอะ
ครับ ไม่ได้การแล้ว คุยกับลุงนานเนี่ย ต้องไปแล้ว
ไปสร้างทางรถไฟเหรอวะ
ไปซื้อข้าวให้แป๋ว
โอ้ยหนู ไอ้แป๋วใครลูก
อ๋ออังสุมาลิน
อ๋ออังควายที่เรียกชื่อแป๋วโอ้ยเล่นไปเล่นไป
และแล้วเสียงที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น
ต้องเป็นเสียงเตือนภัยระเบิดอย่างแน่นอน
อ้าวคนขา คนขาคนขา
โอ้ย ไอ้หนู ระเบิดโดนระเบิดตาย
มาขายของ
เอาป้าขายอะไรเนี่ย
มาขายมีก็มี มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอฟักแตงแตงโมและไชโย
อ้าวชโยก็หงหิ้วมาสองถุง
เฮ้ยไชโยหัวหิ้วไม่ขายไม่มี
แล้วพูดทำไม
อยากรู้ หัวหิ้วสวย
งั้นเอา เอาจะอมมากำนึง
ชะอม นี่ อม ลงไปแล้วนะ
เอา เดี๋ยว รองเท้าสวย ขายหรือเปล่า
ลุงไม่ขาย
อ้าว
ลุงขาย200คู่ละ200
ซื้อเลยเมียผมชอบอย่างเงี้ย เอาสักครึ่งเลย
เอาไปเลยเอาไปเลย200เดี๋ยวลุงไปก่อนนะ
ได้แล้วนี่
ครับ รองเท้าคู่ เอาวิ่งกลับ
อันนี้รองเท้าอันนี้รองเท้าอันนี้โชว์มึงตั้งสติดิเหมือนมึงเหวออะ
ได้ แล้ว
อ่ะ
รองเท้าหนึ่งคู่
เอ้ย
ชะอมหนึ่งกำ
ครับ
ลาแล้วครับ
โชคดีไอ้หนู
จบไปแล้วครับเรื่องคู่กรรมของเรา
เฮ้ย จบอีกแล้วแล้วเราอ่ะ
ครับ
มีลุงลูกสถานีบางกอกน้อยมีระเบิดตุ้มตุ้มตุ้ม
ไม่มีลุงเอามาจากไหนเนี่ย นี่
มีลุงอ่ะ
พระเอกมา
ฟึบอ่ะถูก
ซื้อชะอม
หนึ่งกำ
แล้วก็ซื้อรองเท้าไปอีก
หนึ่งคู่
รวมกันเป็น
กำคู่
ลุงเนี่ย
อะไรมันเลยหนาวะ
คู่กรรมเนี่ยลุงแผงเนี่ยชอบ
มันคือจะอมก่อนลุงเห็นนะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าลุงเพื่อไม่ให้การเสียเวลา
เดี๋ยวอีกแล้ว
โศกเศร้าขาวน้ำตา
เอาอีกแล้ว เรื่องสามอีกแล้วสิ
เรื่องนี้ เรื่องที่สามแล้ว
เออจัดมา
พบกับแก้วลืมลัง
สองเรื่องไม่เคลียร์มาอีกแล้วเรื่องสามมาอีกแล้ว
แก้ว ผู้อาภัพรักที่คิดกับแฟน
แฟนทิ้ง
ทำเป็นร้องไห้ ไอ้หนู ชื่อแก้วใช่ไหม
ลุงรู้ได้ไงอ่ะ
เขามากราบเมื่อกี้นี่
อ๋อ
ไอ้หนู
ครับผม
เล่นเรื่องอะไรนะลูก
แก้วลืมหลัง
เฮ้ย มีรังมาด้วยที่เราอะ
แฟนทิ้งก็เพิ่งมาเป็นคนตจว มาขึ้นรถที่บขส
โอ้ยไอ้หนูตอนวบสองคืออะไรลูก
ตจวนี่หนูเป็นคนต่างจังหวัด
อ๋อ
บขสนี่หนูขึ้นรถที่บางขนส่ง หนูบอกแล้วนะ แล้วก็มานอนที่รอ
โอ้ยโรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
โอ้ยไอ้หนูไม่นอนโรงแรมมันลูก
หนูไม่มีตังค์
โอ้ น่าสงสารเนาะ
สงสารแฟนก็ไม่มีทีนี้มันได้หนูไปมันก็เคลียร์หนูฉี่ ทีนี้ หนูอ่ะเดี๋ยวหนูจะไปตามหาแฟนมันนะมันรอหนูอยู่
เออ เดี๋ยว ไอ้หนู
ฮะ
จะไปไหน
จะไปตามหาแฟน
เออไปตามหาแฟน
จ้า
เอาหลังไปด้วยนะหนูนะ เออ เอาหลังไปด้วย ไม่ลืมไม่อะไร ครับ
แต่ตอนเนี้ย
อ้าวทำไมอ่ะ
หนูอ่ะพอลังได้หนูไป
อ้าวทำไม
มันขับสายไอ้ส่งมันเขี่ยหนูทิ้งไปไกล้
โอ ย
มันเขี่ยหนูทิ้งไม่พอ
ไม่เป็นไรหรอกรีบไปไหนยังอยู่กันอีกนานไอ้หนู
อะไรอ่ะ แต่ตอนนี้นะ หนูต้องไปก่อน หนูจะไปตามหาแฟนก่อนแต่ท่าน
ครับ
หนูอ่ะคราวนี้หนูไปไหนไม่ได้ หนูก็
ไอ้หนูเดี๋ยว จะไปไหนลูก
ไปตามหาแฟน
เฮ้ยหนูจะไปไหนก็ได้นะแก้วนะแต่หนูต้องเอาหลังไปด้วย ไปไหนได้เลย ไปตลอด
หนูจะไปไหนหนูก็ไปไม่ได้หนูไปไม่ได้เลยอ่ะ
เอาอย่างนี้ดีกว่าลุงพบกับหนังเรื่องต่อไปครับ
อะไร ไม่ดูลุงชอบเรื่องแก้วลืมลังลุงชอบดูสนุก
ลุงไม่ดูแต่ผมก็จะฉาย
เฮ้ยจะฉายไปลุงไม่ดูจะดูแก้วลืมลังเว้ย
เชิญพบกับหนังเรื่องต่อไป เวลาหมดแล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า
ทำไมวะ
พูดมานานเนี่ย เจ็บไหม เอาอย่างนี้ ลุงจะดู
จะดูหนังจะดูหนังจะดูไม่ได้
ให้ได้เลย ผม มีหนังให้ฉายเรื่องต่อไปพบกับหนังเรื่องต่อไป
เออ แต่ได้ไปเลยไม่ดูจะดูแก้วลืมลัง
โหดเร็วดี ติงลิงติงลิงติงลิงติง
ไม่ได้ไหนดูดีนะ
เสี่ยเจี๊ยบ
อยู่นี่
สั่งมาเก็บไอ้หลง อย่าให้รู้นะอยู่ไหน
ลังก็ถือไว้ดีๆนะลังเราเนี่ย จะหาย
อย่ารู้เลย
อะไรบ้าหรือหนัง
จบไปแล้วครับกับเรื่องโหดเร็วดี
เฮ้ย ไอ้โบ
ครับ
หนังจบแล้วเหรอ
จบแล้วครับ
เอางี้ลุงให้อีก500นะฉายหนังอีกรอบนึงฉายอีกรอบนึง
เรื่องที่แล้ว
โอ้เลย
แล้วลุงไม่ดูแก้วลืมหลัง
โอ้ยลุงไม่ดูไอ้ลุงนี่แก้วลืมลังไม่ดีแล้วไม่ดูแล้วโหดแล้วดีเลย
โหดเร็วดีผมฉายได้แต่ต้องเป็นภาคสอง
ภาคสองไม่เป็นไรหนูแต่ขอเป็นนักแสดงตัวเดิมทั้งหมดเอาตัวเดิมเลย
เอางั้นพบกับโหดเร็วดีภาคสองนครเซี่ยงไฮ้ภัตตาคารใหญ่
เออ
ไอ้หลงนี่ยังไม่เข็ดใช่ไหม เสียเจี๊ยบสั่งมาเก็บรอบที่สอง
สั่งมาอีกแล้ว
อย่าให้รู้แล้วอยู่ไหน
ได้ อยู่นี่เปล่าอยู่นี่เปล่าคุ้นไหม
คุ้นๆนะ
คุ้นในกูเอง จะไปไหนจะไปไหน จะไปไหน
มาเอาลังค่ะ
เอาไปทำอะไร
ลังค่ะ
แล้วเราเนี่ยเป็นคนที่พูดเยอะก็ไม่ได้แล้วเราอะ
ทำไม
ไอดิ
อายยังไง
ไอหืดไอเหตุไอแห้งไอจุลากแดงลากเขียวไอเขียวไม่จบไอจะลงเป็นลมเป็นลมเป็นโรคไอจะตกกระไดกระดอกกระแดกกระโดดกระโดดไอจงกระเด้งกระโดดไอจะลูกกระเดือกกระเด็นไปโดนกระดานกระดอนไปโดนเด็กกระเด้าแดงไอไม่จบไม่สิ้นเหลือที่ดินท้องเจอทางทรมานกายเว้ย
ไอ ให้ ผมขอฝากพวกเราไว้ในใจของทุกคนไว้ณที่นี้พวกเราโรงเรียนตาคีพิทยาสรรค์ขอกราบขอบคุณคณะกรรมการและทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยครับผมครับ